สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นและก็เทคนิคในการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้มาทำวิธีสร้างแบบแขนยาวนะคะ จะเป็นแขนเสื้อเชิ้ต แล้วก็วิธีสร้างแบบคอปกเชิ้ต วิธีทำสาบแขน ซึ่งจะต่อจากคลิปที่แล้วที่ทำตัวเสื้อไว้นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ตัวเสื้อได้ทำไว้เสร็จแล้ว คลิปนี้ก็มาทำแขนเสื้อกันค่ะ จากด้านบนก็วัดลงมา1ไม้บรรทัด ตีเส้นเลยค่ะ ให้วัดเป็นความกว้างของแขนเสื้อก่อนนะคะ 40 เซนติเมตร ความยาวของแขน 59 เซนติเมตร หรือว่าใครแขนสั้นหรือว่าแขนยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ กำหนดที่ 59 ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ จุดแบ่งครึ่งจุดนี้จะเป็นหัวแขน ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากหัวแขนเสื้อให้วัดลงนะคะ 11.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากหัวแขน ตีเส้นทะแยงมุมนะคะ จะเป็นแขนด้านหน้าแขนด้านหลัง ด้านนี้ก็จะเป็นแขนด้านหน้า แล้วก็แขนด้านหลัง ส่วนที่ทะแยงมุมก็แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ ชิ้นหลังส่วนแรกให้วัดขึ้นนะคะ 1.5 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ส่วนที่3ก็แบ่งครึ่ง ให้วัดลงนะคะ นิดหนึ่งค่ะ ประมาณ 0.3 เซนติเมตร ชิ้นหน้า ให้วัดขึ้น 1 เซนติเมตร แล้วก็ส่วนที่3ก็แบ่งครึ่งวัดลงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งแขนนะคะ ส่วนที่1ของชิ้นหน้า กับส่วนที่1ของชิ้นหลัง โค้งให้เส้นกลืนกันนะคะ ในส่วนนี้อย่าให้เส้นขาด แล้วก็ค่อยๆโค้งให้เส้นกลืนกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากเส้นให้เส้นกลืนกันให้สวยงามค่ะ ในส่วนของปลายแขน ให้เก็บแขนเข้านะคะ 5.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ปลายแขนเสื้อชิ้นหลังนะคะ ให้แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดขึ้นไป 12 เซนติเมตรเพื่อที่จะทำสาบนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดออกด้านละ 1 เซนติเมตร ส่วนนี้จะเป็นจีบนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ให้แบ่งครึ่ง วัดออกด้านละ 1 เซนติเมตร ก็จะเป็นจีบค่ะ วัดรอบแขนดูนะคะ วัดได้ 48 เซนติเมตร ต่อไปก็มาทำในส่วนของคอปกกันนะคะ เวลาทำก็ให้วัดดูนะคะ ได้กี่เซนติเมตร ก็วัดเป็นความยาวก่อนนะคะ 18.5 คอกว้าง 5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันนะคะ วัดความกว้างคอหน้าได้เท่าไหร่ก็ตีเส้นไว้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นจุดสันทบนะคะ ในส่วนด้านหน้านะคะ ให้วัดลง 1.5 เซนติเมตร ในส่วนนี้ก็วัดขึ้น 1 เซนติเมตร วัดออกมาจากกรอบนะคะ 1 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นด้านล่าง ในส่วนนี้ก็ทำเส้นให้สวยงามนะคะ เส้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ โค้งไล่ๆให้เส้นกลืนกันให้สวยงามค่ะ แล้วก็จากจุดด้านบนนะคะ ก็วัดออกมา 1 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นด้านล่าง ซึ่งการทำคอปกก็มีอยู่หลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าแบบนี้ที่ทำงานเขาก็ทำแบบนี้ค่ะ ก็ลองดูนะคะ แล้วแต่ถนัดค่ะ อาจจะใช้คอปกที่ตัวเองถนัดก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นติดกับคอเสื้อนะคะ ให้วัดเป็นความยาว 20.5 เซนติเมตร
ความกว้างของสันคอปกนะคะ 3 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้ก่อนค่ะ
ตีเส้นเป็นความกว้างของคอหน้าค่ะ
ตีเส้นเชื่อมกัน ด้านหน้านะคะ คอด้านหน้าก็วัดขึ้นไป จากจุดนี้ก็วัดขึ้นไป 1.5 เซนติเมตรกำหนดจุดไว้ ด้านบนก็วัดขึ้น 1.5 เซนติเมตรกำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ เวลาโค้งก็ 1 เซนติเมตรค่ะ ด้านล่างก็โค้งไปที่จุดกึ่งกลางนะคะ ขออนุญาตหมุนนะคะ จะได้เห็นถนัด แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ก็ตีเส้นเชื่อมกับจุด1เซนติเมตร จากจุด1เซนติเมตรก็วัดขึ้นไป 1.5 เส้นนี้ก็ให้โค้งนะคะที่ 1.5 เซนติเมตร
ในส่วนนี้ก็โค้งเส้นให้สวยงามค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็มาดูวิธีการทำสาบปลายแขนกันนะคะ ให้วัดขึ้นไป 14.5 แล้วก็ความกว้างนะคะ 5 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง ในส่วนนี้ให้วัดขึ้นไป 12 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน จุดนี้ก็จะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปนะคะ 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ให้แบ่งครึ่ง วัดขึ้นไป 1 เซนติเมตร ก็ตีเส้นเชื่อมกันนะคะ ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งจะเป็นสาบแขนนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ